แล้วครูฝึกโหดไหมครับกรมสวัสดิการ
ก็จะมีใบอ่ะให้เรากรอกว่าเราจะไปไหนแต่ว่าส่วนมากนะเรากรอกไปก็ไม่ได้ไปตามใจหรอกตอนกลางคืนล่ะเราออกขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเที่ยวออกมาไปผับไปนอนกับแฟนไปเคยไม่เคยนอนไม่ค่อยนอนกรมอ่ะ
ใช่มันอันตรายมันพื้นที่ก่อการร้ายไงมันเหตุการณ์ไม่สงบแบบว่าโดนยิงพรุนเลยรถทหารพรานนะ สวัสดีครับวันนี้จะพาไปสัมภาษณ์อดีตทหารเรือที่ตกหน่วยกองสนับสนุนสวัสดิการทหารเรือนะครับไปสอบถามประสบการณ์กันเลยครับ ก่อนอื่นขอสอบถามเลยครับว่าพี่บิวเป็นทหารอะไรครับ
ผมเป็นทหารเรือนะครับ
เป็นทหารเรือเป็นทั้งหมดกี่ปีครับ
ผมเป็น2 ปีเต็มๆเลย
อ๋อเป็น2 ปี อยากจะถามว่าสมมุติว่าพรุ่งนี้ต้องไปทหารนะครับเราควรเตรียมอะไรไปบ้างครับ
จะเป็น เงินสดนะ
ครับ
หรือว่าใครไม่มีเงินสดเนี่ยเราก็เอาบัตร ATM อ่ะพกติดตัวไป
เผื่อญาติโอนตังอะไรมาให้ประมาณนี้เนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเวลามีของขายอ่ะเขาจะมีแผงตอนเย็นๆอ่ะ
ครับ
แผงตอนเย็นนั้นอ่ะถ้าไม่มีเงินอ่ะเราก็จะซื้อของที่นั่นอ่ะไม่ได้ก็จะเห็นเพื่อนเขาจะไปซื้อของกัน
อืม
ซื้อน้ำปั่นกินเลยซื้อเสื้อยืด
ครับ
อย่างเงี้ยเสื้อลายพรางเสื้อกันหนาว
ครับ
ของที่ในกองร้อยเราไม่มีขายอ่ะที่เนี่ยเขาจะมี
อ๋อ
แล้วก็เป็น เสื้อผ้าบางร้านนะที่จ่าเขาขายอยู่อ่ะถ้าเป็นกองร้อยเรานะเราก็จะเซ็นได้
ครับ ครับ อืม
แล้วก็จะมี ครีมกันแดดด้วยนะ
ครับ
พวกโลชั่นทาผิวอ่ะเวลาสำหรับคนที่ว่าเขาขาวนะแล้วก็ไม่อยากดำอ่ะ แล้วก็ไอ้คนดำที่เขาไม่อยากดำเขาอีกนะ
อืม ครับ
<laughs> เพราะว่าเวลาฝึกตอนเราฝึกอยู่อ่ะ มันจะเป็นฝึกในที่แจ้งนะฝึกทั้งวันเลยในที่แจ้งอ่ะ
ครับผม อืม
มันจะมีที่ฝึกไม่กี่ที่หรอก
ครับ
เช่น สนามบอลสนามตะกร้อ
ครับ
เพราะว่าเพื่อนเพื่อนผมที่ฝึกด้วยกันอ่ะก็คือว่าส่วนมากนะคออ่ะตรงคออ่ะมันจะเป็นรอยไห
อืม
ม้แดด
เป็นรอยไหม้แดด
ใช่ไหมใช่ใช่แล้วก็
อ่าใช่
ตรงหนังศีรษะก็ลอก
ครับ
เงี้ย พอนึกภาพออกไหมเพราะว่าหนังเราอ่ะเวลาโดนแดด
เออ
มากๆนานๆอ่ะมันจะ
มันจะไหม้เลยเนาะ
ลอกออกมา ใช่เขาเรียกว่านั่นแหละผิวไหม้
ครับ
ไหม้แดด
อืม
ก็คือหลักๆก็คือมีเงินแล้วก็มีพวกครีมกันแดด
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือกางเกงใน
กางเกงในสำคัญจริง
<laughs> เพราะว่าไอตอนเราไปหาสตดีอ่ะเขาก็จะบอกว่าไปทหารนะไม่ต้องเอาอะไรไปหรอก
อืม ครับ
นะเอาไปแค่ชุดเดียวพอตังอะไรก็ไม่ต้องเอาไปมันไม่อันนี้ผมตอบได้เลยนะว่ามันไม่จริงหรอก
มันจำเป็นนะเงินสดอะ
ใช่เพราะว่าไปทหารวันแรกนะผมได้แค่ขันใบหนึ่งกางเกงใน3ตัวพวกสบู่นะแล้วก็เป็นเสื้อผ้า
ครับ
ไอ้ที่ว่าเขาฝึกกางเกงในที่เขาให้มาประมาณแค่ไอ้3ตัว
ครับ
รวมของเราก็เป็น4ตัว
อืม
แล้วก็ฝึกที่นั่นนะ2 เดือนนะผมเชื่อว่าอะไรนะว่ากางเกงในที่เอาไปอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ที่เอาไปดิที่เขาให้มายังไงก็อยู่ไม่ครบ
อืมมันต้องมีหายบ้างเนาะ
<laughs> เพราะว่ามัน ใช่มันจะมีหายบ้างหรือไม่ก็ตากไว้ที่ลาวนะแล้วก็เพื่อนไอ้ตากไว้ที่ลาวแล้วก็เวลาจ่าเขาจ่ายงานตอนเช้าเขาจะให้เรากวาดทำความสะอาดตามกองร้อย
เพื่อนหยิบไปบ้าง ครับ
ส่วนมากเพื่อนเพื่อนเห็นมันตกอยู่เงี้ย
อา
เพื่อนก็จะไม่รู้ของใครเพื่อนก็จะกวาดทิ้ง
ครับ
เตรียมไปแล้วก็มีอย่างหนึ่งนะที่ อาจจะเป็นผมว่าเป็นพวกซีมาโลชั่น
อืมอะไรที่เกี่ยวกับผิวก็
เพราะว่า
จำเป็นเนาะเกี่ยวกับผิว
ใช่เพราะว่าตอนเราฝึกอ่ะเราอย่าลืมนะว่าเราฝึกกลางแดดฝึกทั้งวันเพราะว่าเนื้อตัวเรามันไม่ค่อยสะอาดหรอกอาจจะเกิดเชื้อราในร่มผ้าได้
ครับ อืม ครับผม
แล้วก็อะไรอีกอะโทรศัพท์ก็สำคัญโทรศัพท์
ครับ
เวลาเราเข้าไปในค่ายวันแรกอ่ะเราจะโดนจ่ายึด
ครับผม
แต่ที่ว่าผมนะผมที่ผมมาให้ไปนะก็คือว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งนะเวลา ปล่อยกลับบ้านอ่ะเราก็จะติดต่อทางบ้านได้ว่าเราอยู่ไหนแล้วเราถึงไหนแล้วประมาณนี้
อืม
เราก็จะแจ้งให้ผู้ปกครองอ่ะมารับ
ครับ
เราได้หรือว่าไม่เอาก็อาจจะ เอาไปตอนว่าเราปล่อยกลับบ้านใช่ไหมเราก็แลกเฟซแลกไลน์อะไรเพื่อนได้แบบนี้เอาไปพูดคุยกัน
ครับ
เวลาเราย้ายหน่วยเราก็ได้ติดต่อกันได้ อาจจะสร้างกลุ่มเพื่อน
อืม ครับคล้ายๆว่ามีกลุ่ม LINE ของเพื่อนอะเนาะ
ใช่ใช่กลุ่มเพื่อนเวลาพูดคุยว่าเพื่อนสบายดีไหมอยู่ที่นั่นเป็นไงบ้างอะไรแบบนี้
อาเป็น LINE กลุ่ม ครับ ครับแล้ว
เดี๋ยวน่าจะหมดแล้วแหละมีแค่นี้แหละที่ว่าหลักๆนะ
อืม พอไปถึงค่ายวันแรก ได้ทำอะไรบ้างครับได้ฝึกเลยไหมหรือว่ายังไงครับ แบบ
พอถึงปุ๊บนะก็จะมีปอกแดงเป็นรุ่นพี่ที่ฝึกมาก่อนเราอ่ะ
ครับ
เขาก็จะสั่งให้เราจัดแถวหน้ากระดานจัดแถวตอนแล้วก็ทำการแยกกองร้อย
ครับ อืม
เพื่อนอ่ะที่นั่งมารถคันเดียวกันอ่ะมากันเป็นร้อยนะ
ครับ
แต่จริงๆอ่ะคนบ้านเดียวกับผมอ่ะอยู่กองร้อยไม่ถึง5 คนด้วยซ้ำ
อืมคือเขาจับแยกอะเนาะ
อ่า อ้าวใช่แบบแยกกันไปของผมอ่ะอยู่จังหวัดตราดนะ
ครับ
แยกเสร็จอ่ะเป็นร้อยนะแยกเสร็จในกันแค่3 คนเองแต่ก็เพื่อนอ่ะเขายังไงเราก็หาตามกองร้อยอยู่แล้วแหละนะเหนือใต้ออกตกเราก็คบกันได้
ใช่เพื่อนเรามาค่ายเราต้องมีเพื่อนเพื่อนไม่ใช่ว่าบ้านเดียวกันต้องมีเพื่อนเพิ่มขึ้นเราต้องรู้จักกับเพื่อนใน่กองร้อย
อืม ใช ใช่
อา
แล้วพอแยกเสร็จนะเราก็จะไปวัดเสื้อผ้าเอ้ยรองเท้าเอ้ย
ครับ
รับถุงทะเล ถุงเท้าแล้วก็ไปตามกองร้อยที่เราได้แยกมาแหละ ในวันนั้นอ่ะในวันแรกนะจะไม่ได้ฝึกอะไรอ่ะอาจจะเป็นจะเตรียมตัวซะมากกว่า
อืม ครับ
ก็จะมีแค่นี้นะ เราอาจจะฝึกเขาอาจจะไม่ได้ฝึกเราอาทิตย์แรกนะครับคือว่าเขาอาจจะให้เราเตรียมตัวซะมากกว่าเตรียมตัวเตรียม
อืม
เตรียมพวกอุปกรณ์พวกรองเท้าอะไรมันยังไงเสื้อผ้าอาจจะฝึกก็อาจจะฝึกเป็นอาทิตย์ที่สอง
ครับ ครับ
อาทิตย์ที่สองอ่ะเราอ่ะก็จะฝึกเป็นพวกท่าทหารราบเช่นนะซ้ายหันขวาหันกับหลังหัน
ครับ อืม ครับ
ของเดือนแรกนะไอ้ส่วนเดือนที่สองอ่ะบอกเลยว่ามันไม่หนักเท่าเดือนแรกอ่ะ
ครับ
เพราะว่ามันมีเราอ่ะมันมีพื้นฐานอยู่แล้วใช่ไหมเดือนแรกเราฝึกไปแล้วอ่ะ
อืม
เดือนสองเราก็จะแบบชิวๆอาจจะมีเป็นฝึกท่าของปืน
ครับ
เช่นแบกปืนยังไงมีเวลามีปืนนะตอนที่เราเดินอ่ะเดินเป็นแถวอ่ะ
ครับ
ควรเดินยังไงควรแบกยังไงช่วงเวลาของเดือนที่สองอ่ะเราก็จะได้แบบยิงปืนจริงๆประมาณนี้
อืมแล้วช่วงเวลาฝึกตอนเป็นทหารใหม่อะครับได้ฝึกทั้งหมดกี่เดือนครับ
ตอนเป็นทหารใหม่นะ
ครับ
ฝึกทั้งหมด2 เดือน
อืมฝึก2 เดือนตอนเป็นทหารใหม่
ใช่ครับ
อืมตอนนั้นยังมีศูนย์ฝึกทหารใหม่อยู่เนาะปี61
ใช่
อืมแล้วกิจวัตรประจำวัน หลังจากฝึกเสร็จอะครับได้ทำอะไรบ้างครับ
ฝึกเสร็จนะก็แค่มันไม่ได้ทำอะไรมากมายมันก็ไม่มีอะไรให้ทำอยู่แล้วอยู่ในกองอ่ะก็แค่
ครับ
ฝึกเสร็จอาบน้ำดูทีวี
ครับ
เล่นหมากฮอตบ้างเล่นตีปิงปองบ้าง
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์อ่ะ จะไม่ค่อยได้ฝึกเท่าไหร่อาจจะสบายสบายเพราะว่าเป็นวันหยุดนะ
ครับ
ส่วนมากจะนอนเล่นทั้งวันเลย
อืมก็สบายสบาย
<laughs> นอนดูทีวี <laughs> ใช่
อืมแล้วได้นอนตอนไหนครับแล้วต้องตื่นประมาณกี่โมง
เข้านอนอ่ะเข้านอน3 ทุ่มนะ
ครับ
ตื่นตี 5:30แล้วก็หลังจากตื่นนอนอ่ะเขาก็จะมาให้เราล้างหน้าแปรงฟันเสร็จแล้วเราก็รอจ่าเป่านกหวีดเรียกแถว
ครับ ครับ
แล้วจ่าเขาก็จะนำขบวนวิ่งพอเราอ่ะวิ่งเสร็จก็จะอาบน้ำแต่งตัวไปทานข้าวเช้า
ครับ
ถ้าใครไม่อิ่มอ่ะก็ซื้อ ที่กองร้อยเอาเพราะอาหารที่นั่นอ่ะไม่ต้องห่วงเลยเขาเน้นผักอยู่แล้ว
อืม
<laughs> ไอ้ที่บอกว่าผักไอ้ผัก3 ไร่อ่ะไก่2 โล <laughs> ใช่ไหม
มีจริง <laughs> อันนี้มีจริง
เออใช่ พอเรากินข้าวไม่อิ่มใช่ไหมเรากินได้น้อยเราก็มาซื้อไก่ทอดที่กองร้อยไส้กรอกใช่ไหม
ครับ ครับ
เออพอให้มันพออยู่ได้เอ้ยแล้วที่นั่นอ่ะเออลืมบอกนะว่าเขาเซ็นได้ที่กองร้อยนะจะพอกองร้อยเขาเซ็นได้
อ๋อ
แต่ถ้าว่าไปแผงอ่ะเราเซ็นไม่ได้ต้องมีเงินสด
ครับ
อืม
อืมแล้วได้เข้ายามไหมครับ
เอ เข้าครับ
อืมเข้าคนละกี่ชั่วโมงครับ
เข้าคนหนึ่งคนหนึ่งก็6 ชั่วโมงนะแต่ว่าเราอ่ะแบ่งเข้ากะแบ่งเป็นกะกะละ2
อืม
ชั่วโมง
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนะก็คือว่าเราเข้า8 โมงกะหนึ่ง
ครับ
8 โมงกะหนึ่งก็2 ชั่วโมงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เว้นไปอีก4 ชั่วโมงถึงจะเข้าอีกทีหนึ่ง
อืมอันนี้คือเป็นหน่วย
อืม
กองสนับสนุนกรมสวัสดิการทหารเรือ
อ่าใช่ใช่
อ่า จะได้เข้า6 ชั่วโมง
ใช่6 ชั่วโมง
เว้น เว้นทีหนึ่ง4 ชั่วโมงใช่ไหม
เว้น 4 ชั่วโมงใช่
ครับอืมหลังจากฝึกเสร็จในระยะ2 เดือนแรกอะครับ มีหน่วยให้เลือกไหมครับ
มีหน่วยให้เลือกไหมก็คือว่ามีตอนอยู่ช่วงฝึกเดือนที่สองก็จะมีใบอ่ะให้เรากรอกว่าเราจะไปไหน
ครับ
อ่าแต่ว่าส่วนมากนะเรากรอกไปก็ไม่ได้ไปตามใจหรอก
<chuckles> อยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวงอันนี้อยู่ที่
อยู่ที่ดวงใช่นอกจากว่าจะมีญาติพี่น้องเป็นทหารน่ะ
ครับ
ให้เขาไปดึงได้
เขาจะดึงเราไปได้
ใช่
อืมแล้วของเพื่อนตกหน่วยไหนนะครับ
ของผมตกกองสนับสนุนกรมสวัสดิการทหารเรือ
อืมต้องประจำการกี่วันครับถึงจะได้ลากลับบ้าน
ผมอ่ะเป็นกองสนับสนุนกรมสวัสดิการทหารเรือผมเป็นหน่วยสนับสนุน
ครับ
มันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับก็แค่ จะประจำการอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
อ่ากับ2 วันทุกอาทิตย์
อืมได้กลับทุกอาทิตย์
ก็คือว่าใช่ใช่แต่เอ้ยไม่ได้กลับทุกอาทิตย์นะคือว่าได้กลับบ้านอาทิตย์เว้นอาทิตย์ก็คือว่าอาทิตย์เนี้ยเรากลับใช่ไหมอาทิตย์หน้าเราก็เว้นถึงจะได้กลับอีกอาทิตย์หนึ่งอืม
อ๋อ ครับ อื ม
ถ้าว่าบ้านใครอ่ะอยู่กรุงเทพอ่ะเพราะว่าโดยผมอยู่ที่กรุงเทพนะ
ครับ
บอกเลยว่าสบายได้กลับบ้านบ่อย
อืม
แต่ใครที่บ้านอยู่ไกลๆอ่ะเราต้องลาเดือนหนึ่งอ่ะลาได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะเพราะมีโควต้าให้เราอยู่ได้ อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ก็คือว่าเรายังไงเดียพูด เราลาไปเลยเดือนเนี้ยคือว่า7 วันแล้วเราก็ไม่ได้ลากลับบ้านเลย <laughs> ก็คือว่าใช้โควต้าหมดแล้ว
อืม
ก็คือว่าลาไปอีกเนี้ย
ครับ
แต่ว่าวันที่ว่าเขาปล่อยกลับบ้านอ่ะอาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์เนี้ยสมมุติว่าผมลาอาทิตย์นี้ใช่ไหม7 วันอาทิตย์หน้าก็ยังไม่ได้กลับบ้านถึงจะไปกลับบ้านอีกอาทิตย์หนึ่งก็คือ 2 วันวันเสาร์กับอาทิตย์
อืม ครับ
พอเข้าใจใช่ไหม
ครับครับ
โอเค
แล้วช่วงฝึกอะครับสมมุติว่าถ้าญาติจะไปเยี่ยมนะครับญาติสามารถไปเยี่ยมได้ไหมครับ
ญาติมาเยี่ยมตอนที่ว่าหลังจากฝึกเสร็จ2 เดือนน่ะเราก็จะย้ายหน่วยมาแต่ว่าผมน่ะตกอยู่กรมสวัสดิการทหารเรือคือกรมผมอ่ะคือฝึกเสร็จจากศูนย์ฝึกทหารเรือก็ไม่ต้องฝึกอีกเลย
ครับ
มันไม่ค่อยลำบากส่วนมากสบายมากกว่าญาติอ่ะ
อืม
สามารถมาหาได้ทุกวันเลย
อ๋อไปได้ทุกวันเลย
ญาติมาหา ใช่ใช่ญาติมาหาเราก็สามารถพาไปนั่งคุยนั่งเล่นมันจะมีที่ให้เป็นแบบ คล้ายๆร้านกาแฟเป็นแบบว่าคาเฟ่เล็กๆอ่ะ
ครับ
ก็จะซื้อพวกขนมซื้ออะไรมากินแล้วก็พูดคุยจนกว่าญาติจะกลับประมาณนี้
อื
ทางนั้นเขาก็ไม่ค่อยดุไม่ค่อยอะไรเพราะกรมผมมันไม่ค่อยมีแบบใช่ไม่ค่อยเข้ม
ม ไม่ค่อยเคร่งครัด ครับ ถ้าใครสมมุติว่าถ้าใครบ้านอยู่กรุงเทพก็แนะนำให้ไปไอ้กรมสวัสดิการทหารเรือเนาะจะได้กลับบ้านทุกอาทิตย์
ใช่ใช่กลับบ้านบ่อยมากเลย
ครับแล้วครูฝึกโหดไหมครับกรมสวัสดิการ
ครูฝึกผมอ่ะ ถามว่าโหดไหมมันจะเป็นก็โหดนะ
ครับ
แต่ว่าผมอ่ะกรมผมอะเขาไม่ได้ฝึกแบบว่าฝึกอะไรมากมายอ่ะคือว่าเขาส่วนมากจะเป็นฝึกแบบว่ากวาดใบไม้มากกว่า
อืม
<laughs> เออไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นหน่วยรบแบบให้เราไปแบบฝึกแบบหนักๆอ่ะ
ครับ
งานหนักๆก็มีนะ ไออย่างเช่นพวกจัดสถานที่ จัดงานเพราะมันต้องขนของแต่ว่าปีหนึ่งอ่ะมีแค่ไม่กี่ครั้ง
อืม ครับ
ส่วนมากอ่ะเขาจ่ายงานทำความสะอาดใช่ไหมอะทำเสร็จปุ๊บเราก็นั่งเล่นมือถือเล่นเกม
ครับ
พักเที่ยงทานข้าวเสร็จนอนกลางวันผมมีนอนกลางวันด้วยนะ
อืมสบายเนาะหน่วยนี้เนาะ
แล้วตอนใช่แล้วตอนบ่ายๆแล้วก็จะเข้าแถวแล้วก็จ่ายงานอีกทีนึงมาทำงานเสร็จเราก็มานั่งเล่นแบบนี้แหละวนไปเรื่อยๆจนถึง4
ครับ
โมงเขาก็จะมีให้เราเล่นกีฬาใครไม่เล่นเขาก็ให้นอนอยู่กับพักอะไรแบบเราเขาไม่ได้มาแบบเคร่งเท่าไหร่
อืมก็อยากจะแนะนำน้องๆเลยว่าเป็นหน่วยที่สบายอีกหน่วยหนึ่งนะครับของกองทัพเรือถ้าใครบ้านอยู่กรุงเทพก็แนะนำให้ไป
ใช่
กองสนับสนุนกรมสวัสดิการเนาะ
ใช่ครับ จ่าเขาก็จะมาจ่ายงานตอนเช้าเข้าแถว8 โมงอ่ะ
อ๋อ
เข้าแถวเคารพธงชาติปุ๊บ แล้วหลังเข้าแถวเคารพธงชาติเราก็จะได้งานมางานหนึ่งสมมุติว่ากวาดใบไม้ข้างหน้ากรมสวัสดิการเนี้ย
เออ
กวาดเสร็จ เราก็คือว่าเสร็จแล้วเสร็จเลยอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือว่ากวาดเสร็จก็คือว่า เสร็จเลยเสร็จแล้วก็มานั่ง นั่งเล่นนั่งทานขนมนั่งดูทีวี
เออ
พอ ถึงเวลา11 โมงปุ๊บแล้วเราก็ทานข้าวเที่ยง
เออ
ข้าวเที่ยงเสร็จแล้วเราก็พักจนถึงบ่ายตั้งแต่11 โมงจนถึงบ่าย
อืม
แล้วก็มีอีกทีหนึ่งก็คือว่าวันหนึ่งเข้าแถวสามทีคือเช้าบ่ายแล้วก็ หัว
ทุ่มหนึ่งไหม
ตอน 1 ทุ่มใช่ใช่
คล้ายๆว่าแถวทุ่ม
อ่ 1 ทุ่มแล้วก็ยังไงอีกพอเข้าแถวบ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็จะจ่ายงานอีกรอบหนึ่งก็คือวันหนึ่งอ่ะมีงานประมาณสองรอบคือเช้ากับบ่ายพอบ่ายเสร็จบ่ายจ่ายงานเสร็จปุ๊บเราไปทำเสร็จแล้วก็วนกลับมาเหมือนเดิมมานั่งเล่นกินนอน แบบไม่มีอะไรทำจนถึง 4 โมงก็หานั่งเตะแล้วก็หาเตะบอลนะฟุตซอล
อืม เอ้ยมันก็สบายเนาะหน่วยนี้เนาะครั้งแรกเราคิดว่า
เออเออได้
พันปืนสองที่ลงใต้อะคิดว่าสบายแล้วเจอหน่วยสวัสดิการโอ้โหสบายกว่าเยอะเลย
เออเออมันเป็นกันเองไงมันอยู่แบบว่าเป็นครอบครัวเป็นพี่น้องอ่ะ
เออไม่ได้ฝึกนะ
ก็เราอ่ะเราอยู่ที่กรมนั้นอ่ะคือว่าเราแค่อยู่แค่ตอนไอ ตอนเช้าเองตอนกลางคืนล่ะเราออกขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเที่ยวออกมาไปผับไปนอนกับแฟนไปไม่เคยไม่ค่อยไม่เคยนอนไม่ค่อยนอนกรมอ่ะ
อื
2 ปีนอนไม่ถึง10
ม
10 20 ครั้งเนี่ยไม่ถึงหรอก
ใช่เหรอ
เรานี่แหละอืม
อืมสบายเนอะหน่วยนี้เนาะ แต่ว่า
ว่าจำไม่ได้นะ
ตอนที่อยู่กรมสวัสดิการนี่คือได้กลับบ้านทุกอาทิตย์เลยใช่ไหม
อ่าใช่เราได้กลับบ้านก็คือว่า ไม่ทุกอาทิตย์นะก็คือว่ากลับบ้านอาทิตย์หนึ่ง2 วัน
อ๋อ
เราทำงานเราอยู่จันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมอะ
อืม
เสาร์อาทิตย์เรากลับบ้านอ่าพอกลับมาจากบ้านวันอาทิตย์ก็วันจันทร์เราก็อยู่พอวันจันทร์ถึงศุกร์เสร็จอาทิตย์นี้อะเรากลับไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมแล้วอาทิตย์เนี้ยเราก็ต้องหยุดก่อนก็คือเว้นอีกอาทิตย์หนึ่งเพื่อที่จะกลับอีกอาทิตย์หนึ่ง
อืม คือสมมติว่าอาทิตย์นี้เรากลับบ้านแล้วอาทิตย์หน้าเราก็หยุดแล้วก็ไปกลับบ้านอีกทีหนึ่งคืออาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งอะ
อาทิตย์ถัดไปใช่
อาทิตย์เว้นอาทิตย์
กับอาทิตย์เว้นอาทิตย์อาทิตย์ละ2 วัน2 วัน
อืมตอนที่อยู่ กรมสวัสดิการนี่ก็คือเข้ายามวันละ6 ชั่วโมงเลยเหรอ
เออเรานะอยู่กรมสวัสดิการอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะเราเข้าแค่ทีเดียวเองทั้งเดือนเลยทีเดียว
โอ้โหดีดีดีมากเลยกรมนี้
แต่ว่า อาจจะมีฟุกเป็นเดือนหนึ่งก็สองทีก็มีนะบางเดือนอ่ะ
อืม
ก็คือว่าเดือนหนึ่งเขาจะจัดเวรยามให้เรา1 ถึง 30เนี้ยเราก็จะมีประมาณสมมุติว่าต้นเดือนทีหนึ่งแล้วก็หลังเดือนทีหนึ่งประมาณนี้
อืม
อืม เราก็แบบว่าถ้าเราขี้เกียจเข้าอ่ะเราก็จ้างเพื่อนนะ
อืมเราก็แจ้งเหมือนกันวันไหนที่ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
<laughs> อ่า ใช่จ้างใช่วันหนึ่งก็300 400ประมาณนี้
อืมแต่ถ้าเรา
เพราะว่าก็ถือว่าใช่เดือนหนึ่งเข้าสองทีเนี่ยเราก็เสียประมาณ600
อือหือ
แต่ว่ามันก็มีนะกรมเรามันมีคนที่ว่ารับจ้างเข้ายามแบบว่าดุๆเลยนะ
มี
เดือนหนึ่งก็เข้าทั้งเดือนเลย
จริงเหมือนตอนอยู่ศูนย์ฝึกไงมีคนรับจ้างเข้ายามโดยเฉพาะเลยอ่ะ
ใช่ ใช่กะแบบว่ากะรวยเลยอะออกไปมันมีนะไอ้เพื่อนเราอะอยู่ผัดเดียวกันเลย
ครับ
รับยามอย่างเดียวเลยรับจนแบบว่ามีตังค์เก็บอะ
อืม
กลับบ้านนี่มีเงินหมื่นเงินโอ้โห
ของเพื่อนนี่ได้ฝึกทั้งหมดกี่เดือนนะตั้งแต่เป็นทหารมา
อ๋อ ของเรานะฝึกแค่ศูนย์ฝึกก็คือจบเลย
อ๋อคือเป็นทหาร2 ปีได้ฝึกแค่2
พอ
เดือน
ใช่
โอ้โห
แยกแยกมาปุ๊บไม่ได้ฝึกเลย
เออทำไมสบายจังวะหน่วยนี้เพิ่งได้ยินนะเนี่ย
อาจจะมีแบบว่าฝึกหลังเข้าแถว8 โมงบ้างเนี้ยฝึก 10 นาทีฝึกซ้ายหันขวาหันกับหลังหันประมาณนี้แล้วก็คือเสร็จแค่ให้เราแบบว่า
อืม
อย่าลืมท่าฝึกแล้วกันแค่นั้น
เออ ตอนเจอแถวทุ่มมีการลงโทษอะไรเพื่อนเหมือนของเราตอนอยู่ที่นยนั้นจะมีแถวทุ่มทุกวันเลย
แต่ว่า
วันไหนที่เดินเดินแล้วแถวไม่เป็นแถวอาจจะโดนแดกเลย
แถวทุ่มนะ อ๋อแต่ของเราอ่ะเวลา แถวทุ่มอ่ะเขาก็จะมีแบบว่าเขาจะมีหน้าที่อบรม พลทหาร ถ้าว่าเขาเห็นเราแบบว่าวันนั้นวันหนึ่งอ่ะวันไหนวันหนึ่งมาเราอ่ะทำอะไรไม่ดีเงี้ยสมมติว่าเราไม่ทำความเคารพจ่าเวรหรือว่าไม่ทำความเคารพหัวหน้าที่ว่า เขาเดินไปเดินมาแล้วเขาเดินผ่านเราเราไม่หยุดเราไม่ทำความเคารพเนี่ยเขาเห็นปุ๊บเขาก็จะมาลงเอามาลงที่แถวทุ่มจะมาพูดให้ฟังว่าทำไมไม่เขาทำเคารพ
อืม
แล้วก็จะมีการโดนทำโทษ
เออ
อาจจะเป็นวิดพื้นลุกนั่งอย่างเงี้ยพุ่งหลัง
อ๋อ
ท่า basic basic เนี่ย
ก็ธรรมดาของด้านนะเนาะฝึกระเบียบวินัยละลายพฤติกรรมประมาณนี้
ใช่ใช่
ก็คล้ายๆกับนยนยว่าเหมือนกันแถวทุ่มโดนแทบทุกวันน่ะ
เออ
<laughs> แต่ว่าสบายนะเว้ยตอนอ็ยู่ที่นาวิกอะสบาย
<laughs> ก อืมเออเราลืมบอกว่าตอนกรมสวัสดิการอ่ะกรมผมนะคือว่ากรมผมมาก็คือว่าไม่ได้แบบว่ามีแบบว่าจัดอาหารให้แบบเหมือนนอยนะเหมือนแบบว่าเป็นหม้อๆก็คือว่าให้เราอ่ะไปซื้อทาน
อืม อื
อาหาร
ม
กินเอง ก็คือว่าเขาจะมีโซนอาหารนะโซนอาหาร
เออ
โซนอาหารให้เราไปซื้อ ก็จะมีเป็นพวกแบบร้านขายกับข้าวร้านตามสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกเนี้ยเหมือนกันแต่ว่าเราก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเราไม่จำเจแบบว่าสามารถเลือกกินได้
อืม เออ
แต่ว่าวันหนึ่งอยากไปกินส้มตำอ่ะก็เดินไปซื้อเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวก็เดินไปซื้อเลยข้าวผัดก็เดินไปซื้อเลย
แสดงว่าหน่วยนี้ไม่มีเบื่ออาหาร
อ่าแล้วเบี้ยเลี้ยงผมนะก็คือว่า15 วันออกทีหนึ่ง
15 วันออกทีหนึ่ง
เข้าใจไหมอาจจะออก15 วันออก15 วันแรกออก1,500 15 วันหลังออก1,500ประมาณนี้สามประมาณสามประมาณ3,000นะ
อืม โอ้โห โอ้อยากไปเลยพูดแล้วน่าจะเลือกไปหน่วยนี้ว่ะสวัสดิการนี่โอ้โหสมชื่อเลย ครั้งแรกเรานึกว่ามีพันปืนพันปืนสบายแต่ลงนราธิวาสนะมันมีอย่างหนึ่งคือเราได้ไปอยู่ใกล้กับสาวสาวทหารพรานเว้ยโอ้โห
สวัสดิการ อ๋อพันปืน
โอ้โห
อ๋อบ้านต้อมอยู่ไหนอ่ะ
เราอยู่ระนองเราอยู่สองที่เพื่อนเราอยู่ระนองกับอุดร
อ๋ออยู่เหนือนู่นเลยเหรอ
อืมอุดรกับระนองกัน
แล้วทำไมเราเลือกมาใต้หรือว่าเขาส่งให้เราไปเอง
ดวงซวยเพื่อนชื่อมี ชื่อติดไป
อ๋อ เฮ้ยเออแต่ลืมบอกนะว่าไอ้กรมเราอ่ะ ไม่ได้มีทหารผู้ชายนะค
เอือ
อมันเป็นกรมแบบว่ามันเป็นแบบ ว่าอาคารแบบว่ายังไงแบบมีให้กู้เงินยืมเงินแบบเนี้ยแบบพนักงานก็เป็นผู้หญิงประมาณเนี้ยหญิงกับชายผสมกัน
เอ้ย ใช่เหรอ
ใช่แล้วก็แบบว่าหัวหน้าแต่ละ แต่ละห้องแต่ละอะไรอะก็เป็นผู้หญิง
อืม
หัวหน้านี่ไม่ใช่แบบนี่นะแบบเป็นต้องจ๋าเลยนะโอ้โหในบาร์นี่ สี่ขีดสามสี่ขีด
ใช่เหรอ
เออ เออในพลยังมีผู้หญิงเลย
โอ้โหแสดงว่าสาวๆเยอะดิ
ไม่เยอะ
อืม
ไม่กล้าไปแตะ
มันมีกฎเหมือนกันนะเพื่อน
เพราะแต่ละคนมันก็มีแบบว่าอายุเยอะแล้วใช่ไหมก็ไม่ได้ไป
อ๋อ ของเรานี่20ถึง30สถานทหารพรานอะประมาณนี้ทั้งนั้น
ทหารพรานมีผู้หญิงด้วยเหรอ
ทหารพรานนี่หญิงล้วนๆเลยเพื่อนที่เราอยู่อะมีแต่หญิงทั้งนั้นเลยเออ
เพิ่งรู้เนี่ย เหรอ
โคตรน่ารักอะโคตรน่ารักอะ
แล้วของต้อมมันมีกลับบ้านเดือนนึงกี่วันอ่ะ
ตอนที่ว่าอยู่ใต้อะเราได้กลับทุกเดือนนะกลับทุกเดือนเลยได้กลับประมาณ15 วันอะสบาย
เดือนละ15 วันอ๋ออยู่15เดือนนี้กลับ15เดือนหน้ากลับมาอีก15ใช่ไหม
ใช่ได้กลับทุกเดือนเลยเดือนละ15 วันอะเท่าที่เราถามมานะมีหน่วยเรานี่แหละที่ได้กลับบ้านหลายวัน
เออกลับทีเดียวยาวเลยของเราแม่งกลับอาทิตย์2 วันเว้นที่มันกลับเว้นที่
อืมอันนี้กลับคือ2 อาทิตย์เต็มๆเลยอะสบายแค่ฝึกหนักเท่านั้นเองฝึกหลายเดือนไง
ดีแล้ว ค่ารถค่ารถอะไรแบบว่าเสียทีเดียวไม่ต้องเสียหลายที
ค่ารถเดี๋ยวเขาหักจากเงินเดือนเราอะ
เอาเขามีรถรับส่งเหรอ
มีเพื่อนมีรถรับส่งสมมติว่าพรุ่งนี้เราจะกลับบ้านใช่ไหมเดี๋ยวจะมีรถทัวร์มารอรับเลย
เออก็ดี
ส่งถึงบ้านเลย
อ๋อเออมันเพราะว่ามันเป็นนี้นี่หว่าไอ้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่หว่า
เออมันต้องเป็น
เห็นเฮ้ยเห็นเขาว่าเห็นมีคนเล่านะว่าไอ้นี่จริงนะเวลาเราก่อนเราจะไปจังหวัดนั้นน่ะเราไม่ห้ามแต่งเครื่องแบบอ่ะเราใส่ชุดธรรมดาธรรมดาไปจริงไหม
จริงอันนี้จริง
เหรอเออ
เออเรา เรากลับบ้านเราก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะ
เอองั้นก็จริงนะทั้งนั้นนะพูดจริงเขาบอกว่าถ้าใส่เครื่องแบบมันอันตราย
ใช่มันอันตรายมันพื้นที่ก่อการร้ายไงมันเหตุการณ์ไม่สงบมีแทบทุกวันเลยเหตุการณ์ไม่สงบอะ
ใช่เหรอ
เออมีทุกวันเลยรถทหารพรานนะ
คนตายนะ
เออแบบว่าโดนยิงพรุนเลยรถทหารพรานนะ
ทหารพรานโดนยิง
เออโดนยิงพรุนเลยรถอะ
แล้วทหารเรือแบบเราโดนบ้างไหม
ทหารเรือเราไม่โดนนะไม่มีใครโดนเลยโดนแต่ทหารพราน
อ๋อเพราะว่า ทหารพรานเนี่ยเขาไปบุกแบบบุกตามป่าตามเขาใช่ไหม
ใช่ทหารพรานนี่คือ มันขึ้นชื่อของกองทัพเรือเหมือนกันนะที่เราอยู่ <coughs> เป็นทหารพรานกองทัพเรือเหมือนกัน
แต่ทหารพรานเนี่ยเขาเห็นเขาว่าเขาฝึก โหดกว่าเราสองเท่าป่ะใช่ไหม
<coughs> มันก็ไม่ค่อยหนักไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะ มันฝึกไม่กี่เดือนเองฝึก3 เดือนมั้ง
เหรอ
มันได้ฝึกแค่3 เดือนก็3 เดือน 3 เดือนเสร็จก็ขึ้นจ่าเลย
ยิงปืนบ่อยใช่ไหมยิงปืนได้ถามเขาไหมว่ายิงปืนบ่อยไหม
ยิงปืนเหรอ
เออ
ยิงปืนเราได้ยิงครั้งเดียวอ่ะแต่ได้ยิงเยอะสองแมกกาซีนอ่ะ
เหรอ
ได้ยิงเป็น
เอ้ยตอน ตอนที่เนี่ยมีเรื่องไอ้นี่ฟังไอ้ตอนที่ว่าเราฝึกเดือนที่สองใช่ไหมที่ว่าเขาจะมีให้เขาจะให้เรายิงปืนใช่ไหม
อืม
อ่ะแล้วก็เขาจะแบ่งให้เรายิงชุดหนึ่งก็3-4 คนใช่ไหม
อ่าอ่า
แล้วไอ้คนสุดท้ายเขาให้ใส่เป็นคนใส่แม็กพอจำได้ไหม
คนสุดท้ายใส่แม็ก
ใช่เป็นคนคอยบรรจุกระสุนให้อีกสามคนยิงประมาณนั้นอ่ะ
เออเออ
แล้วเราอ่ะเป็นคนสุดท้าย แล้วเราใส่เขาจะบอกว่า ไอ้หนูใส่แม็กใส่แม็กให้จ่านะแม็กหนึ่งก็12 นัด12 นัดใช่ไหม แต่เราอ่ะเราคนสุดท้ายอ่ะเราก็ใส่นะแต่ว่าเราใส่ให้เพื่อนไม่ครบ
อืม
ใส่10มั่ง9มั่ง
ใช่ครับ
แล้วเราเป็นคนสุดท้ายอ่ะแล้วเราอ่ะ ก็แบบเหลือๆของเพื่อนอ่ะเราก็แบบ ได้กำไรอ่ะเรายิงยิงยิงเยอะเขาเยอะเขาสุดเลยเพื่อนบางคนมันงงนะเฮ้ย
เออ เออเออ
ลูกหมดแล้วเหรอแป๊บเดียวเอง สนุกอยู่มาเป็นทหารนะมัน
มันได้มิตรมันได้เพื่อนเยอะ
เพราะว่ามันก็ ได้เพื่อนได้ความแต่ว่ามันเสียเวลานะแต่ว่ามันก็บางทีมันก็มีแบบความสุขนะ
จริงเป็นทหารมันก็ดีแบบหนึ่งเสียอย่าง
เออ
ดีอย่างเสียอย่าง สุดท้ายแล้วอยากจะฝากให้พี่บิวแนะนำน้องๆที่กำลังจะไปทหารหน่อยครับว่าควรจะเตรียมอะไรไปบ้างครับ
ถึงน้องๆนะครับ
ครับ
ก่อนจะไปทหารน่ะผมแนะนำว่าอย่าเสพยาเสพติดเด็ดขาดเลย
อืมดีดีเลย
เพราะว่าใช่เพราะว่าเราไปถึงอ่ะถ้าว่า เราโดนตรวจถ้าว่าเรามีเยี่ยวสีม่วงแน่นอนเลยว่า เราต้องไปอยู่ที่คุกขี้ไก่แน่นอนเลย
อืม เรียกอีกชื่อหนึ่ง
เพราะที่นั่นอ่ะ
สำหรับกองทัพก็เรียกว่าอะไรนะหน่วยอะไรนะหน่วยวิวัฒน์
ใช่หน่วยวิวัฒน์
อ่า
เขาจะฝึกหนักมากเลยมันจะไม่เหมือนแบบว่าฝึกแบบว่าทหารใหม่มันจะแบบว่าทวีคูณก็มีอีกแล้วครูฝึกโหดมาก
อืมคล้ายๆว่าไปบำบัดเลยเรียกสั้นๆเลย
ใช่บำบัดนั่นแหละ
ครับอืม
แล้วก็ฝากถึงน้องๆนะคือว่าเตรียมใจไว้เยอะๆนะ
ครับ
ถ้าใจไม่เต็มร้อยอ่ะอาจจะหนี
เออ
<laughs> แล้วก็ ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือเรื่องสำคัญเลย
ครับ
คืออย่าหลบแล้วก็อย่าอู้แล้วก็ให้อยู่ให้ได้
อืม ครับ
<laughs>
ถ้าเพื่อนทำอะไรเราก็ทำตามเพื่อนนะเนาะ
ใช่อย่าพาเพื่อนซวยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราอยู่คนเยอะเราต้องมีระเบียบวินัยประมาณนั้น
ใช่ถ้าเราแตกกลุ่มแตกหมู่ไปแบบว่าไม่ตามเพื่อนไม่ทำตามเพื่อนเงี้ย
ครับ
เราอะเพราะเวลาเขาทำโทษเขาจะทำโทษรวมเขาจะไม่แยกเลยนะ
อืมคือเหมาหมดเลย
แล้วเราจะพาใช่เราจะพาให้เพื่อนเราอะซวยไปด้วย
อืม หลังจากดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ